คุณครูให้หนูบวกเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ
8กับ
8บวก2พูดสิลูก
8
8บวก2อ้าวทีนี้ลงมือทำสิ8บวก2ได้เท่าไหร่ เอามาทำอะไรกันบวกเอามาทำอะไรกันคะ เอามารวมกันก่อนค่ะ ก็คือเอา8กับ2มารวมกันก่อนค่ะหยิบมารวมกันก่อน หยิบไปรวมกันก่อนค่ะ หนูอย่าลืมขั้นตอนนะลูกนะ อ้าวรวมกัน
เราจะทำรถใหญ่ใหม่
รวมกันแล้วทำอะไรคะ
ใส่น้ำมัน
อ้าวนับค่ะนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่พูดดังๆลูก
10
ได้10ค่ะพูดใหม่สิคะ ดังๆค่ะ
10ค่ะ
อ้าว10หนูก็ต้องปั้นเลขอะไรคะ ดินน้ำมันเหลือไหมลูกไม่เหลือไปหยิบเอาค่ะดินน้ำมันเราเยอะแยะนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ไม่ด่าแล้ว เสร็จเรียบร้อย
เอาเด็กๆต้องเตรียม ทำเป็นเส้นไว้เตรียมทำคำตอบด้วยนะคะ
เส้น
ทำเป็นเส้นเตรียมทำตัวเลขที่เป็นคำตอบด้วยนะคะ
นั่น
อ้าว
อะไร
เร็วๆเร็วๆ